โรงเรียนบ้านหมากเขียบ โรงเรียนดีบ้านเรา ผมนายเสถียรลำพา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหมากเขียบ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษที่ให้โอกาสคัดเลือกโรงเรียนบ้านหมากเขียบ เป็นโรงเรียน ต้นแบบโครงการ ปรับเปลี่ยน การเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะ สำหรับศตวรรษที่ 21 ในครั้งนี้นะครับ การดำเนินการโครงการในครั้งนี้โรงเรียนได้ใช้หลักการในการดำเนินการอยู่หลายอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC การสวอตจุดแข็งจุดอ่อนของสถานศึกษา รวมถึงการดำเนินการวงจรคุณภาพก็คือ PDCA
นวัตกรรมที่นำมาใช้คือการอ่านคำ พื้นฐานนะคะ ของโรงเรียนบ้านหมากเขียบนี้เราจะอ่านคำพื้นฐานตั้งแต่ชั้นระดับอนุบาลปีที่ 3 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งในแต่ละชั้นเรียนก็จะมีจำนวนคำพื้นฐานที่ไม่เท่ากันนะคะ การแบ่งกลุ่มคำพื้นฐานเป็นชุดคำขึ้นอยู่กับครูประจำชั้นนั้นๆว่าจะแบ่งอย่างไร อย่างเช่น บางชั้นอาจจะแบ่งเป็นชุดละ 5 คำ 10 คำ หรือ 20 คำ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่คุณครูจุฬาภรณ์สอนนี่นะคะ คุณครูจะแบ่งออกเป็นชุดละ 20 คำนะคะ ใน 1 สัปดาห์ คุณครูจะพานักเรียนอ่าน 1 ชุด โดยคุณครูนำนักเรียนอ่านก่อน แล้วก็จากนั้นให้นักเรียนไปอ่านกับเพื่อนนะคะ แล้วก็กลับมาอ่านกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณครูก็จะตรวจว่านักเรียนอ่านได้หรือไม่ได้ เกณฑ์ในการตัดสินนั้นนะคะ นักเรียนจะต้องอ่านได้ครึ่งหนึ่งของชุดคำนั้น อย่างเช่นชุดคำมี 20 คำก็จะต้องอ่านได้ 10 คำขึ้นไปจึงถือว่าผ่านเกณฑ์การอ่านนะคะ นอกจากเพื่อนช่วยเพื่อนในการอ่านแล้วเพื่อนที่อ่านไม่ได้ ให้เพื่อนที่อ่านได้ช่วยนั่นนะคะ ก็จะมีพี่ช่วยน้องในเวลาว่าง ช่วงพักกลางวันหรือ ช่วงเลิกเรียนนะคะ เราจะมีการนั่งรอรถตู้รับส่งกลับบ้าน พี่ก็ช่วยน้องในการอ่านน้องคนไหนที่อ่านไม่ได้ พี่ก็ช่วยนะคะ และอีกอันหนึงก็คือ นักเรียนก็จะนำชุดคำนี้แบบฝึกชุดคำไปอ่านที่บ้าน โดยไปอ่านกับผู้ปกครอง ผู้ปกครองก็จะเป็นครูอีกคนนึงที่ช่วยเช็คการอ่านของนักเรียนว่าอ่านได้หรืออ่านไม่ได้นะคะ จากการตรวจการอ่าน แล้วหลังจากนั้นผู้ปกครองก็จะร่วมด้วยช่วยกันด้วยการถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งมาที่คุณครู ผู้ปกครองทุกท่านก็จะส่งคลิปวิดีโอที่ลูกอ่านคำนะคะ ส่งมาที่คุณครูผ่านสังคมออนไลน์ของห้องเรียนเรากลุ่มเครือข่ายของห้องเรียนเราทุกสัปดาห์นะคะทุกคน และก็สุดท้ายเลยนะคะ ในการ อ่านเนี้ย นักเรียนก็จะไปอ่านกับท่านผู้อำนวยการในช่วงปลายปีนะคะ เพื่อเป็นการประเมินว่านักเรียนอ่านได้หรือไม่ได้เหมาะสมที่จะขึ้นชั้นหรือเลื่อนชั้นต่อไปหรือไม่นะคะ
ในนามของผู้บริหารแล้วก็โรงเรียนนั้นมีส่วนที่จะช่วยสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้ในการดำเนินการ ให้ครูทุกคนได้ร่วมกันดำเนินการ ร่วมกันรับผิดชอบ แล้วก็ร่วมกันแก้ปัญหา โดยเฉพาะการ มีส่วนร่วมในการ รับผิดชอบ จะเห็นว่า ไม่ว่าผลที่จะเกิดขึ้น จะมีผลด้านบวกหรือด้านลบอย่างไร ทุกคนต้องรับผิดชอบในการแก้ปัญหาร่วมกัน ไม่ทิ้งภาระให้คนใดคนหนึ่ง ในการรับผิดชอบส่วนนั้น นอกจากสนับสนุนเรื่องงบประมาณแล้ว โรงเรียนยังมีการระดมทรัพยากรจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน มาช่วยขับเคลื่อนในการดำเนินการครั้งนี้นะครับ ให้คุณครูได้ทำนวัตกรรมได้สร้างสื่อการเรียนการสอนพัฒนาเรื่องของการสอน
ผลจากการใช้นวัตกรรมนี้ทำให้การทดสอบ การอ่านของนักเรียนระดับชาติ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับที่ดีมากค่ะ
สำหรับนวัตกรรมการอ่านคำพื้นฐานของโรงเรียนบ้านหมากเขียบ ขอยกตัวอย่างการอ่านของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ซึ่งการอ่านในครั้งนี้ทำให้นักเรียน มีความสุขสนุกสนาน เกิดผลดีกับนักเรียนทำให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
การวัดผลและประเมินผลการติดตามทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนคุณลักษณะพึงประสงค์ของผู้เรียนรวมถึงการพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ 21 ของผู้เรียนนั้นดีขึ้นตามจุดเน้นของโรงเรียนตามจุดเน้นของสถานศึกษาก็คืออ่านหนังสือออกบอกเลขน้องได้เข้มแข็งเกินวัยฝักใฝ่คุณธรรมขอบคุณครับ